สวัสดีค่ะ จากบริษัทบานาแพคนะคะ วันนี้จะขอมานำเสนอชามข้าว สอง ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทโออิชิและบริษัทบานาแพคค่ะสำหรับองค์ประกอบของชามนะคะณปัจจุบันที่ลูกค้าใช้อยู่เนี่ยจะมีอยู่ สาม องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือเป็นตัวชามตัวด้านนอกนะคะ จะมีลักษณะสีดำเงานะคะ ที่ลูกค้าใช้อยู่ น้ำหนักตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า กรัม ปริมาตรบรรจุอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะส่วนที่สองนะคะเป็นส่วนของตัวชามชั้นกลางค่ะ ก็จะมีลักษณะสีใส ตัวนี้ไม่มีลวดลายนะคะ จะเป็นลักษณะแบบเรียบๆ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กรัม ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของฝาค่ะ ซึ่งใช้สำหรับปิดกับตัวชาม น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด กรัมค่ะ โดยสินค้าชุดนี้นะคะ ทาง แวนด้าแพค เนี่ยได้จัดส่งให้กับทางลูกค้าโออิชินะคะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด จนถึงณปัจจุบัน โดยมียอดรวมทั้งสิ้นมากกว่า สี่ ล้านชุดค่ะสำหรับตัวชามข้าว สอง ชั้นดีไซน์ใหม่นี้นะคะ ที่ทางเราเนี่ยได้มีการพัฒนาร่วมกับลูกค้าโออิชินะคะ ทางเราเนี่ยได้มีการปรับดีไซน์กันนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของดีไซน์ ขนาดนะคะ ปริมาตรบรรจุ น้ำหนักของตัวชิ้นงานเอง รวมไปถึงสีของตัวชิ้นงานนะคะในส่วนของปริมาตรของชิ้นงานนะคะ เราปรับจากดีไซน์เดิมปริมาตรเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิลิตร ลดลงเหลือปริมาตร เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับอาหารที่นำมาบรรจุค่ะ ทั้งนี้นะคะในการพัฒนาโปรเจกต์ใหม่เนี่ย เราได้มีการปรับปรุงกันหลาย ๆ เวอร์ชัน ตั้งแต่เวอร์ชันแรกจนถึงเวอร์ชันศูนย์หก ค่ะ และในส่วนของปริมาตรการบรรจุนะคะ เราได้มีการปรับปรุงนะคะจากปริมาตรเดิมนะคะ ตัวเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ลดลงเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรสำหรับตัวชามข้าวสองชั้นดีไซน์ใหม่นะคะ เพื่อปรับให้เหมาะสมกับอาหารที่นำมาบรรจุค่ะสำหรับตัวชามข้าวสองชั้นนะคะ ซึ่งเราได้มีการพัฒนาร่วมกับลูกค้านะคะ เรามีการพัฒนาด้วยกันเนี่ยถึง หก เวอร์ชันนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่า Revise ศูนย์หนึ่ง จนถึง Revise ศูนย์หก ค่ะสำหรับตัวเวอร์ชันศูนย์หนึ่ง นะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาโครงการนะคะ มาจากตัวชามตัวปัจจุบัน โดยตัวชามด้านนอกนะคะ เรามีการปรับลดขนาดนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ รวมไปถึงลดความสูงจากของเดิมเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ เราลดลงมาอีก สิบ มิลนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ส่งผลให้ตัวชามชั้นกลางอะค่ะ ต้องปรับให้เรียวลงด้วย เนื่องจากจะต้องประกอบกับตัวชามด้านนอกได้นะคะ ในส่วนของตัวชามชั้นกลางอะค่ะ เรามีการปรับเพิ่มลายนะคะ ที่ตัวถาดชั้นกลางนะคะ หนึ่งเลยก็คือเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานค่ะ ตัวฝาเนี่ยเรายังใช้เป็นตัวฝาปัจจุบันอยู่นะคะ สำหรับเวอร์ชันนี้ค่ะเราก็ได้มีการนำตัวอย่างงานจริงเนี่ยค่ะไปให้ลูกค้าบรรจุกับอาหารนะคะ ผลปรากฏก็คือมันจะมีปัญหากับเมนูข้าวแกงกะหรี่นะคะ เนื่องจากว่าตัวชามเนี่ยเราปรับให้มันเล็กลงแล้ว ลดความสูงลงมาอีก สิบ มิลนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ข้าวแกงกะหรี่เนี่ยมันก็เลยไปชนกับถาดชั้นกลางค่ะ เป็นผลให้เราต้องมีการพัฒนาโครงการต่อมาเป็นเวอร์ชัน Revise ศูนย์สอง ค่ะ สำหรับ Revise ศูนย์สอง นะคะ เราก็มีการพัฒนามาจาก Revise ศูนย์หนึ่ง นะคะ โดย Revise ศูนย์สอง เนี่ยคือเรามีการปรับตัวชามตัวด้านนอกนะคะ ให้มี shape ที่มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความสูงจาก Revise ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมาอีกประมาณ สามมิลลิเมตรนะคะ ซึ่งความสูงรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบมิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัวกลางนะคะ เราปรับ shape นะคะ ให้สามารถใส่กับตัวชามด้านนอกได้แล้วก็ลดความสูงนะคะ จาก Revise ศูนย์หนึ่ง เนี่ยลดลงมานะคะ สี่ มิล เหลือที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ ฝาก็ยังเป็นตัวฝาตัวเดิมอยู่นะคะ สำหรับ Revise ศูนย์สอง นะคะ เราก็มีการนำชิ้นงานเนี่ยไปทดลองใส่อาหารจริงๆนะคะ แต่ว่าผลปรากฏก็คือจะมีปัญหากับเมนูที่เป็นถุงใส่น้ำซุปนะคะ ที่วางในถาดชั้นกลาง เนื่องจากว่าถาดชั้นกลางเนี่ยเราปรับนะคะ ปรับลดความสูงจากตัวปัจจุบันเนี่ยมา สี่ มิล ทำให้เมื่อวางถุงน้ำซุปไปที่ถาดชั้นกลางแล้วเนี่ยไม่สามารถปิดฝาได้ ตัวชามด้านนอกเองนะคะ เมื่อนำอาหารมาบรรจุแล้วเนี่ยขนาดเนี่ยมันยังดูมีความไม่เหมาะสมกับอาหารนะคะ มันยังดูมีพื้นที่เหลือเยอะอยู่ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลนะคะ ที่จะต้องมีการพัฒนาโครงการต่อเป็น Revise ศูนย์สาม ค่ะสำหรับ Revise ศูนย์สาม นะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาโครงการนะคะ มาจาก Revise ศูนย์สอง โดย Revise ศูนย์สาม นี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยมี requirement เพิ่มนะคะอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือต้องการที่จะเพิ่มเป็นลายเหลี่ยมเพชรที่ตัวชามชั้นนอก เรื่องที่สองก็คือต้องการที่จะเพิ่มสีนะคะ จากตัวปัจจุบันเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าเนี่ยขอเพิ่มอีก สอง สีคือ หนึ่ง สีดำด้านนะคะ และ สอง สีแดงเงาค่ะ ในส่วนของ shape นะคะ การปรับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยในตัวของตัวชามชั้นนอกเนี่ยเราก็ revise มาจาก ศูนย์สอง มีการเพิ่มความสูงอะค่ะ เพิ่มมาจาก Revise ศูนย์สอง เนี่ยอีก เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ปรับ shape เนี่ยให้ดูเรียวลง ในส่วนของถาดชั้นกลางอะค่ะ ก็ปรับ shape ให้เรียวลง เพื่อที่จะให้สามารถใส่กับตัวชามด้านนอกได้นะคะ แล้วก็มีลวดลาย ซึ่งเช่นกันค่ะ ใน Revise ศูนย์สาม นี้นะคะ เราก็ได้มีการทำตัวอย่างชิ้นงานจริงนะคะ ให้กับลูกค้าเนี่ยไปทดลองบรรจุใส่อาหาร ผลก็คือว่าเมื่อตัวชามชั้นนอกเนี่ยไปทดลองบรรจุใส่อาหารแล้วเนี่ยปริมาณของอาหารเนี่ยยังดูไม่เหมาะสมกับตัวชามค่ะสำหรับเวอร์ชันศูนย์สี่ นะคะ ทาง แวนด้าแพค เนี่ยก็ได้มีการนำดีไซน์นะคะ เข้าไปคุยกับทางลูกค้าโดยตรงค่ะ แล้วก็มีการปรับแก้ไขนะคะ ดีไซน์เนี่ยตาม requirement ของลูกค้านะคะ จนเกิดเป็น Revise ศูนย์ห้า ค่ะสำหรับ Revise ศูนย์ห้า นะคะ ทางเราเนี่ยได้มีการปรับดีไซน์ใหม่นะคะ ตาม requirement ของลูกค้าจาก Revise ศูนย์สี่โดยในส่วนของการปรับตัวชามชั้นนอกนะคะ มีการปรับตัวชามชั้นนอกเนี่ยให้มีขนาดที่เล็กลง ก็คือตัวชามเนี่ยมีลักษณะที่สอบลง ส่วนตัว inner นะคะก็คือยึดเป็นทรงเดิมค่ะ แต่ว่ามีการเพิ่มลายนะคะที่ตัว inner ตัวฝาก็เช่นเดิมค่ะ ยังเป็นตัวปัจจุบัน ซึ่ง Revise ศูนย์ห้า นะคะ เราก็มีการนำ sample เนี่ยไปให้ลูกค้าทดลองใส่อาหารจริง ซึ่งจากการทดลองใส่อาหารเนี่ยลูกค้าเนี่ยนำไปทดลองใส่เป็นเมนูข้าวนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม บวกกับแกงกะหรี่นะคะ ปริมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม ผลการบรรจุอาหารก็คือตัวชามตัวดีไซน์เนี้ยค่ะ สามารถบรรจุอาหารได้นะคะ ตาม requirement ของลูกค้าเลย ในส่วนของสีนะคะ ใน Revise ศูนย์ห้า นี้เนี่ยลูกค้าก็มีการ approve ในเรื่องของสี ซึ่งสีที่ลูกค้า approve นะคะ ก็จะเป็นสีแดงเงาค่ะ ในระหว่างก่อนที่จะเป็น Revise ศูนย์ห้า นะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของสีให้กับทางลูกค้าตลอดตาม requirement ของลูกค้านะคะ ทั้งสีดำด้านแล้วก็สีแดงเงาที่ลูกค้ามี requirement ก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับ requirement ศูนย์ห้า นี้นะคะ ทางลูกค้าเนี่ยได้ approve ในเรื่องของการบรรจุอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องของสีแล้วเนี่ยแต่ทางลูกค้าเนี่ยมี requirement เพิ่มเติมในเรื่องของดีไซน์อีกเล็กน้อยค่ะ จึงกลายเป็น Revise ล่าสุดค่ะ หรือ Revise สุดท้ายก็คือ Revise ศูนย์หก และสำหรับ Revise สุดท้ายนะคะ หรือ Revise ล่าสุดก็คือ Revise ศูนย์หก ค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยมี requirement เพิ่มเติมก็คือต้องการที่จะเพิ่มข้อความนะคะ บนตัวชามนะคะ ด้านข้างของตัวชามเนี่ย โดยข้อความที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเนี่ยก็คือคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท โออิชิเดลิเวอรี่ ดอท คอม ค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าต้องการเพิ่มข้อความนะคะ ก็จะเป็นข้อความบนฝาค่ะ ก็จะเป็นโลโก้โออิชิค่ะสำหรับในกระบวนการผลิตสินค้าของเรานะคะ ได้ผ่านการทดสอบในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ dimension หรือว่าขนาดของตัวชิ้นงานนะคะ การทดสอบการประกอบนะคะ ของตัวชามชั้นนอกนะคะ ชั้นกลางแล้วก็ฝานะคะ ให้สามารถประกอบแล้วก็ปิดฝากันได้สนิทนะคะ แล้วก็ส่วนของการเข้าไมโครเวฟ และที่สำคัญนะคะ ในการผลิตสินค้าของเราเนี่ย เราจะผลิตสินค้าภายใต้มาตรฐาน เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน เอช เอ ซี ซี พี และ จี เอช พี ค่ะ และสำหรับแผนการผลิตนะคะ แล้วก็แผนการส่งมอบนะคะ โปรเจกต์ชามข้าว สอง ชั้นดีไซน์ใหม่นะคะ ให้กับทางบริษัทโออิชินะคะ เรามีแผนนะคะ คาดว่าจะสามารถผลิตนะคะ ได้ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ และจะสามารถส่งมอบสินค้านะคะล็อตแรกในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ และจากการพัฒนาตัวชามข้าว สอง ชั้นตัวใหม่นี้นะคะ ซึ่งมีการปรับลดทั้งขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวชิ้นงานลงทำให้เรานะคะ สามารถลดการใช้พลาสติกได้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือลดได้มากกว่า ห้าพัน กิโลกรัมต่อปี โดยบริษัทแวนด้าแพคเองนะคะ มุ่งเน้นที่จะประกอบธุรกิจภายใต้การรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ